รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ 10 โมงครึ่งนะครับทุกวันอาทิตย์ก็เปิดมาเจอกับพวกเราครับกับรายการ majide Japan X เรายังพาเพื่อนๆนะครับเที่ยวในวากายามะซิตี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้พาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวที่ฝั่งซ้ายของวากายามะซิตี้ส่วนวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในฝั่งขวากันบ้างครับที่แรกที่เราจะไปในวันนี้นะฮะนั่นก็คือวากายามาชิ Station นะครับและการเดินทางครับผมก็จะเลือกใช้บริการแท็กซี่ที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับผมเพราะประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกสำหรับผมนะครับค่าเดินทางก็ประมาณ1,000 เยนเท่านั้นเองเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่าไป แล้วตอนนี้นะครับแชมป์ก็มาอยู่ที่วากายามาชิ Station นะครับเมื่อวานเนี่ยเราไปที่วากายามะ Station นะครับชื่อเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆอย่าจำสับสนนะซึ่งสถานีนี้เนี่ยเป็นของบริษัทนันไกเดี๋ยวไปดูหน้าตาของรถไฟกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไป แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอถอดแว่นแป๊บหนึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่วากายามาชิ Station สีแดงตรงนี้เลยนะครับเราก็จะลงมาปับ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 ลงมาตรงนี้นะครับคาดะ Station หรือว่าคาดะ area นั่นเอง330 เยนนะครับผม มอคาดะครับ มาถึงแล้วครับรถไฟที่เราจะเดินทางนะครับในวันนี้นะครับผมชื่อว่านี่เลย Medetai Train นี่มีติดอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าครับรถไฟนี่สีชมพูน่ารักน่ารักเหมาะกับหน้าผมมากเลยนะถ้าพี่อุ้มมาเนี่ยพี่อุ้มน่าจะชอบนะสีชมพู เดี๋ยวเรานะครับมาดูตรงหัวโบกี้ดีกว่านะครับ ตามผมมา wrap เป็นสีชมพูเลยนะนี่นะฮะชัดเจนวากายามาชินะครับเราก็จะไปที่คาดะ area หรือว่าคาดะ station นั่นเองแล้วรถไฟคันนี้น่ารักมาก wrap เป็นสีชมพูเลยนะจ๊ะ wrap yo เอ้ยวันนี้เราจะไปคาดะ area ตามผมมานะครับ yo ตามผมมาครับ yo
อรุณสวัสดิ์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นของอุ้มนะ อุ้มก็กำลังจะเร่งหายแต่ว่าไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะ ก็ยังคงอยู่ตรงนี้แล้วก็อธิบายข้อมูลต่างๆนะคะ กับสถานที่ท่องเที่ยวให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน รถไฟสายนี้นะมีชื่อว่า Medetai Train เป็นรถไฟของนังไก Electric Railway คำว่าเมเดไทในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็แปลว่า celebrate คำว่าเมเดไทเนี่ยมันมีคำว่าไทยอยู่ด้วย ก็เลย มีคำว่าไทยอยู่ด้วย เอาปลาไทยมาเป็นตัวกิมมิคในการสร้างรถไฟสายนี้ดีกว่า แล้วก็เป็นสายล่าสุดเลยนะ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานี่เอง ใหม่สดๆร้อนๆเลยอ่ะแชมป์ขึ้นรถไฟไปเลย
อ่ะโย่เข้ามาในนี้ครับเพื่อนๆพอแล้วเข้ามาในนี้ครับแน่นอนโอ้โหเราชัดเจนว่าเป็นปลาไทยนี่โอ้โหมันมี detail เยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นที่จับนะครับก็จะเป็นรูปปลาโทนสีในการตกแต่งรถไฟขบวนนี้นะครับอย่างเบาะนี่ก็จะเป็นตัวปลาไทยเห็นปะแล้วก็จะมีแบบเป็นหัวใจเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกผมว่าใน1ตู้เนี่ยก็จะมีนะครับสัญลักษณ์หัวใจเนี่ยอยู่1อันเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยผมหาด้วยมา ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้เองเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนี่เราลองสังเกตดูดิที่จับทุกอันเนี่ยก็จะเป็นปลาหมดเลยแต่มีหัวใจเพียงแค่อันเดียวเองนะนี่เห็นปะ มีความแบบพิเศษแล้วก็มีความน่ารักขนาดไหน ถึงแล้วนี่คาดา station มาถึงแล้วครับเพื่อนๆครับออกมาจากสถานีนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ที่นะครับคาดะ area เป็นที่เรียบร้อยครับและผมเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวที่สวนสวนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าชินลินโคเอนพาร์คนะครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับผมแนะนำให้ขับรถมาครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ขับรถมาเหมือนผมเนี่ยก็ง่ายๆครับนั่งรถไฟมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีบริการแท็กซี่ให้นี่ตรงนี้เลยติดต่อง่ายๆครับเขามีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าจะติดต่อตรงนี้ก็ได้เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมพร้อมแล้วที่พาเพื่อนๆไปเที่ยวไปกันดีกว่า นี่ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับผมชินลินโคเอนพาร์คนะครับก็สวนที่นี่ครับตั้งแต่นั่งรถเข้ามาเนี่ยผมก็เห็นแบบเป็นสวนแบบที่แนวยาวมากๆนะครับบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นดีครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับเดินเล่นนะครับเดินเที่ยวเดี๋ยวหาจุดสวยๆกันไป เปิดมาทริปนี้ครับเพื่อนๆครับเปิดด้วยความแบบสดชื่นน่ารักแบบนี้เนี่ยซึ่งเหมาะกับหน้าผมมากหน้าตาน่ากลัวแต่จิตใจเนี่ยกุ๊กกิ๊กนะจ๊ะ ผมบอกไว้เลยว่านะครับสวนที่เรามานะครับที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ครับไม่ค่อยจะรู้จักกันผมเนี่ยก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับก็จะเป็นคนในพื้นที่ครับมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมานั่งเล่นมานั่งปิกนิกกันนะฮะแล้วช่วงที่เรามาในช่วงนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าเป็นช่วงที่ดอกไม้บานพอดีนี่ และดอกที่เราเห็นนะครับชื่อดอกว่าไฮเดรนเยียกำลังบานเลยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมความสวยงามของดอกไปพร้อมๆกับผมเลยแล้วกันเนาะ เพื่อนๆเจอโซนคุณหนูแล้วครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่ามา ว้าว ว้าว มีชั้นบนด้วยครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก นี่เพื่อนๆ สวนที่นี่ครับสวยจริงๆเลยครับผมและช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่ดอกไม้เนี่ยบานสะพรั่งนะครับผมทั้งแถบเลยเอาละนี่ก็เป็นช่วงเช้านะครับที่ผมได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปอีกที่ที่หนึ่งครับใครที่ไม่ได้ขับรถมานะครับผมก็แนะนำให้ใช้บริการแท็กซี่เหมือนผมผมก็ชี้เบอร์ไปให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอใช้บริการก่อนนะครับ